สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางของตำเล่าเอราชนกเบิ่งให้จบคลิปเนาะจ้ามีอาจารย์บอบ่อแก้วด้วยแต่ว่าผู้ใดรอแนวทาง หลายๆสำนักรอไปเบิ่งที่ช่องยายไพพากินพารวยได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเว้าหลายยายห้างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่ามาครบลางว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้ามาครบลางอันนี้คือเป็นแนวทางของ อาจารย์บุญมนัสเนาะค่ะมาครบล่างว่าสั้นเนาะจ้าเนาะเพิ่นบอกว่ามาครบลางงวดที่แล้วเพิ่นเข้า5775เนี่ยจ้ะพี่น้องเพิ่นมาเนาะจ้ะงวดนี้มาครบลางเพิ่นมี78013ว่าสั้น พี่น้องลองเอาไปจับเบิ่งผู้ใดมีต้นยืนดีเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีหลักสิบดีจวดจาดฟาดเบิ่มลองเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชุดระยะสั้นของแอดวันชัยว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าข้างเทิงเนาะพี่น้อยเพิ่นว่าจังซี่เด่น10หน่วยบนของเพิ่นมี79 24 58ว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเลยจับชุดให้เนาะค่ะเนาะมี79 72 74 75 78 92 94 95 98 24 25 28 45 48และ58เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของแอดวันชัย2ตัวเทิงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ2ตัวเทิงตรงๆเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดของขวัญวสันจ้าเพิ่นว่าล่างไปกลับเนาะจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็มี58 56 58 72 74 75 76 81 84และ83เนาะค่ะอันนี้คือแนวทางของแอดของขวัญเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางเพิ่นบอกว่าจุงกะหวยไทยว่าสั้นงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า เพิ่นรูดหากับ7ฟันหา2ตัวเพิ่นให้หา7ออก7หาเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องขางวดนี้เพิ่นให้มาแนวนี้เนาะจ้าเพิ่นบอกว่า รูด7กับ9ฟัน7ว่าสั้นจ้า3ตัวมี279 298 079 2ตัวเพิ่นก็คือ27 79 และ 98 เนาะจ้ะกันนำเมเดอร์541ว่าซั่นจ้ะจากแนวทางของเพิ่นนี่งวดที่2ยายไพศรีลงให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดแรกลงน่าจะเข้าเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง2ตัวเทิงเอสตางงวดนี้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นจัดให้2ตัวเทิงมาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่ามี 91 98 96 94 92 18 16 14 12 86 84 82 64 62 และกะ42ว่าซั่นถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นเน้นมามี 96 16 86เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นให้6อยู่หลักหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้แอสตางเห็นเพิ่นเน้นมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามี 96 16 และ 86เพิ่นเน้นมาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือ2ตัวเทิงเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมองลางว่าซั่น มองลางของเทพบรรลือเนาะจ้ะงวดที่แล้วมองลางเข่า7เนาะพี่น้องจ๋าออก75งวดนี้06 789มาตัวแนวทางลางของเทพบรรลือสูตรคันเทพเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยของแอดยันว่าซั่นเพิ่นบอกว่าวิ่งลูด5กับ7เนาะจ้ะ3ตัวเพิ่นก็159 376 58 57 578 258เนาะจ้ะเน้นๆก็คือ59ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง2ตัวแคปหน้าจอเบิ่งได้เป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง แนวทางของคนบึงกาฬว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าคนบึงกาฬเพิ่นให้มางวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า03เนาะจ้าพี่น้องจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะค่ะเลขตารางเพิ่นสิมี87 5 2 4 1 4พี่น้องค่ะเพิ่นมี4 2ตัวเนาะ2ตัวบนล่างเน้นที่สุดก็คือ4 1 4เนาะพี่น้องเนาะตัวอื่นเป็นตัวรองเนาะมี12 15 18 72 74 75และ78อันนี้คือแนวทางนมบึงกาฬแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวเดียวคือ4 1 4 4 1อะเนาะค่ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้03พี่น้องค่ะเข้าตรงๆเลยเนาะจ้าจากแนวทางนมบึงกาฬเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเน้นสุดๆว่าสั่นเพิ่นจากแนวทางของแอดหนึ่งวิภาเข็มเพชรก็มาเบิ่งค่ะพี่น้องว่าเพิ่นให้อีหยังมาแน่เนาะจ้ะ3ตัวเน้นเพิ่น847 872 852 3 837 416 2ตัวเพิ่น25 43 27 47 72 52 37และ16อันนี้คือ2ตัวเน้น บนเพิ่นเนาะจากข้างล่าง48กับ57เท่านั้นว่าซั่นอันนี้คือแนวทางของอาจารย์หนึ่งวิภาเข็มเพชรเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งข้างเทิงเพิ่นก่อนเพิ่นบอกว่าแลนบน1กับ4เนาะจ้ะ3ตัวบนคือ415 419 519 2ตัวบนคือ14 15และ19ข้างล่างแลน1กับ9เนาะจ้ะ19กับ59ว่าซั่นก็ขอขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคู่โตดบนงวดที่แล้ว70เขาคู่โตดเนาะพี่น้องเนาะออก703เนาะค่ะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้คู่โตดเพิ่น40 41 49 50 51 59 60 61และ69เท่านั้นว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ายายไพศรีเอ้ยว่าซั่นยังบ่ทันเห็นอัน เลขตารางหนุ่มสกลเอาให้แน่ แต่ว่ายายไพศรีลงให้รอบนึงแล้วเนาะจ้าเพิ่นบ่เห็นว่าซั่นก็เลยเอามาลงให้อีกรอบเนาะค่ะงวดที่แล้วเลขตารางหนุ่มสกล เข้าตาข้างล่างเนาะจ้ะ75เนาะพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นมี791245พี่น้องคะมักตัวใดเอามีตัวใดยืนกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางของเลขตารางหนุ่มสกลเนาะค่ะลงให้รอบนึงแล้วเนาะ FC ขอมายายไพศรีจัดให้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดมิตรภาพจับมัดว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า10กับหน่วยเพิ่นจับให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า13 18 17 16 30 38 37 36 40 48 47 48มี2รอบพี่น้องแล้วก็60 68 67และ66ยายไพศรียันอ่านผิด48อ่านมาบางหันกันแล้วมา48อีกเนาะค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางแอดมิตรภาพเพิ่นเอาจับ2ตัวบนมาให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าตีหน่อยว่าสั่นแนวทาง2ตัวเพิ่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นให้30ออก03เนาะค่ะเนาะงวดนี้แล้วบอกว่า06 08 18 28 83 86กัน03นำในเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะอันนี้คือแนวทาง2ตัวของตีหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่างบหน่อยทุนหน่อยอันนี้เด้อว่าสั่นแนวทางของแอดต้นเนาะจ้ะแอดต้นเพิ่นบอกว่าผู้ใดทุนหน่อยก็จัดไป3ตัว426ว่าสั่น2ตัวคือ24 46 26รูด2ว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้ารวยๆเด้อว่าสั่นอันนี้คือแนวทางของแอดต้นจัดให้ว่าสั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แม่เพิ่นบอกว่าร้อยบนของแอดวิรัตค่ะผู้ใดร้อยบนแอดวิรัตเนาะ เพิ่นบอกว่าร้อยบนโตเก่าเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้ว701งวดนี้ก็701คือเก่าจ้าพี่น้องจ้า เอาไปจับใส่ของแอด ช่างคนกี่ตัวเนาะจ้ะ 5 045 และ 145 พี่น้องคะ ยายไพรสีมักแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะ ของอาจารย์บอ บ่อแก้วเนาะค่ะเนาะ ตำลาวเพิ่นบอกว่ารูด 1 ว่าซั่นพี่น้อง 81 21 และ 01 ว่าซั่นเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวแอดรัชนกค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดรอเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งสามโตเพิ่นก่อนเนาะจ้า 986 906 286 และ 206 เนาะจ้า สองตัวบนคือ 86 06 และ 96 แล่น 6 ข้างเทิงว่าซั่น รูด 6 เนาะจ้ะ มาเบิ่งข้างล่างเพิ่นบอกว่ารูด 9 เนาะจ้ะ 99 92 90 และ 96 ว่าซั่นจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้คือแนวทางตำลาวของแอดรัชนกเนาะค่ะ ผู้ใดรอแนวทางตำลาวแอดรัชนก โชคดีเฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาครบล่างว่าซั่นพี่น้องค่ะ ผู้ใดรอมาครบล่างแนวทางของแอดวิรัตเนาะค่ะ งวดที่แล้วมาครบล่างเข้า 75 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ครบล่างเพิ่นบอกว่า 1 2 3 4 8 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง กะพิจารณาเป็นแนวทางได้ อันนี้คือแนวทางครบล่างของแอดวิรัตเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เอมน้อยวรชัยว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้เข้าเนาะจ้ะ งวดนี้มาตามต่อเนาะ เพิ่นบอกว่า 41 18 15 05 97 45 ว่าซั่น กัน 32 ล่างนำแม่เด้อว่าซั่น เข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดประชาเนาะจ้า 1 ตุลา 65 เม็ดเดียวแขนๆ 64 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นล่างเจ้าสัวค่ะพี่น้องค่ะ เด่นล่างเจ้าสัวงวดที่แล้วมาสองตัวเลยพี่น้อง มาทั้ง 7 ทั้ง 5 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เฮามาตามต่อจ้า เพิ่นบอกว่า 1578 มาตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่ามาได้สองตัว จากแนวทางเด่นล่างเจ้าสัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพรสีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพรสีอ่านตัวเลขผิด ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า